สวัสดีครับ ลุงป้านาอา พี่น้องน้องก็ให้ขยับเข้ามารวมกันเพื่อแบ่งปันให้สังคม ไม่ว่าจะของเล่นของกินหรือขนม ไม่ว่าจะลูกบ่อน้ำดื่ม หรือว่านมส่งต่อให้น้องเป็นปีที่สองแล้ว ท่านผู้ชมจะมีไปเรื่อยๆ ให้ความสุขทับถมให้มันมากมายเพลงแบ่งเบาสังคมทั้งหมดที่พูดมานี่แหละคืองานการกุศลให้ช่วยกันช่วยกันนะทุกคน
อ่ะครับผมตอนนี้ลิเวอร์พูลอยุธยาลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เวอร์ซุสก็เตรียมพร้อมกันอยู่ในสนามแล้วนะครับ คู่นี้จะเป็นแมตช์สุดท้ายนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ ลุงป้านาอาพี่น้องน้องก็ให้ขยับเข้ามา
ทุกทีมนะครับที่มาช่วยการกุศลในครั้งนี้
รวมกันเพื่อแบ่งให้สังคมไม่ว่าจะของเล่นของกินหรือขนมไม่ว่าจะลูกบอลน้ำดื่มหรือว่านมส่งต่อให้น้องเป็นปีที่สองแล้วท่านผู้ชมจะมีไปเรื่อยๆให้ความสุขทับถมให้มันมากมายเพื่อแบ่งเบาสังคมทั้งหมดที่พูดมานี่แหละคืองานการกุศลให้ช่วียกันช่วยกัน
เป็นการส่งต่อให้น้องครั้งที่ 2 ของ ทีม AllStarKan นะครับ นำโดย มาดามอ้อมแล้วก็คุณแจ็คธันวา นะครับผม บับเบิ้ลสีใส สังเพชรบุร เต็งหนึ่งดอกกระโดน แล้วก็พี่ต๋องชวนชื่นนะครับผมกลุ่มสมาธิ ตลกนะครับก็มาช่วย ร่วมด้วยช่วยกันในงานวันนี้นะครับผม มึงมองอะไรกูล่ะ
อันนี้
กูพูดผิดตรงไหนเนี่ย
งานใหญ่งานใหญ่
เป็นงานใหญ่
งานช้าง
เป็นงานช้าง งานช้างจัดสุรินทร์
<laughs>
อันนี้งานเห็ดโคน
ไอ้คน งานสะพานแม่น้ำแคว
แม่น้ำแคว
โอเค ไอ้ติ๊งหนึ่งอับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับไอ้ติ๊งหนึ่งอับแคว ไอ้ติ๊งอ่านแคว
ไอ้นั่นงองแงกูบอกพี่หิวข้าวอ่ะ บอกกูก็หิว อ่ะเวอร์ซุสครับ เมื่อกี้เวอร์ซุสเคลียร์เนาะอ่ะ
เอาละ
เวอร์ซุสแทงเข้ามาลูกนี้ไม่ล้ำหน้ายังไงฮะจะออกนำได้ไวไหม ไม่ครับโอ้
โกเซฟได้ครับ
ลิเวอร์พูลอยุธยาครับ
แม่ลูกนี้ครับยิงดีนะครับแต่ว่าประตูเซฟได้จนปลายนิ้วก้อยครับ
พี่ อันนี้ของใครพี่ ของเรานี่แหละ
ได้ตุ้มเตะมุมครับ
ครับผม สยามกีฬาเดินทางกลับแล้วนะครับใครที่ เดี๋ยวจะมีงานตรงไหนนะไปกินข้าวอะไรตรงไหนนะ
อี
แพนด้า
แพนด้าฟู้ด
ที่ประเทศจีนกรุงปักกิ่งนะฮะ
ไม่ใช่
ขึ้นเครื่องกันไปที่
แพนด้าโฮมสเตย์
เอาโฮมสเตย์แพนด้าก็เขาเรียกว่ากด GPS ไปเลย
GPS
GPS
เดี๋ยวก็ไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
<laughs>
<laughs>
เอาเอา
ยังไงฮะ
เอา
เวอร์ซุสยิงนำไปแล้วโอ้
เอา
โอ้ go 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 go
ที่นี่ที่ไหน
เมืองกาญ
พวกเรามาเชียร์
เมืองทอง
<laughs> เวอร์สุดครับขึ้นนำครับ
เวอร์สุดขึ้นนำครับ
โอ้เอานะครับจากกันของ
แว่นตาใครครับใครรู้ตัวว่าแก่สายตายาวนะฮะอันนี้
เก
ไม่มีใครกล้ายอมรับเลย
ไม่ใช่เว้นเราครับ เว้นตาครับ
อ๋อเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะฮะ
อ้าวดูให้ดีครับลองโทรหาดิ เบิ้ลลองโทรหาดิครับพี่
โทรหาใครอ่ะ
คุณแก
โทรหากุญแจทุย
คุณแกหาย มันมีหูไหมเรียกดิ
นี่ปีนี้กุญแจหายปีที่แล้วห้องหายนะ
หรือจะเชื่อ ห้องหาย
เออ
ไม่น่าจะหาเจอ หาไง
เอานี่ครับ เวอร์สุดโอ้โหเหมือนพี่เบอร์37เป็นตะคริวฮะดูก่อนครับเบอร์ 37เป็นตะคริวแน่นอน
เฮ้ย พี่ครับกรรมการ สภาพนี้ไม่ใช่ตะคริวครับน่าจะตะขาบครับตะขาบ
อะไรนะ
ตะขาบนะครับ
สนามบ้าอะไรมีตะขาบไปงามไส้มีแต่งูเฮา
แหม ครับพวกเราชาวคณะนะครับผม นะครับ ครับพี่บ่าวครับโอ้สุดยอดครับ
ครับผม เดี๋ยวได้ไปเจอกันครับพี่
ครับ
ที่ไหน
ที่ไอ้
<laughs> ที่นู่น
เฟนด้าฟุต ไม่ได้เปลี่ยนครับเจ็ด
ไม่มีเปลี่ยนครับ
ก็พี่ไงพี่เอ
มีใครลงนะฮะ
มึงเอ้ยเอ้ย เอ้ยตัน
โอ้ถอดรองเท้าไปแล้วด้วยไม่งั้นผมฟิตด้วยเดี๋ยววันนี้
แป๊บนึงครับเดี๋ยวรอครับ
เสื้อผ้านี่ดูดิ <laughs> เราก็อยากลงช่วยลิเวอร์พูลนะแต่เรากระดากใจเราเชียร์แมนยู <laughs> ครับผม เริ่มไปแล้วฮะเริ่มไปแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าพลังการเสมอ
เสมอเมื่อกี้ตีเสมอกับสุโขทัยได้อยู่แต่ยังไม่จบนะฮะ
ครับ แต่ว่าคู่นี้ครับ
ลูกนี้ยิงอีกแล้วแหมใช้หัวเกือกยิงเขาเรียกใช้หัวเกือกยิง
เอา นี่เขาเรียกว่าลูกกระฉุดลูกกระฉุด
อะ
กระฉุดลูกกระฉุดอะ
ลูกกระฉุด
มีไหม
มึงคนที่ไหนวะ
คนเพชรบุรีอะ <laughs> ลูกหัวเกือกเอาหัวเกือก
คนเพชร
แล้วดูทางกล้องครับโอ้โหโอ้โหเอามุดครับมุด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 แล้วครับมุด พี่ต่อ โอ้พี่ต่อช่างกล้องครับสุดยอดครับ
ไปพี่ตอบละที่มึงว่าเขาโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ
โอ้ใช่ครับพี่ต่อ โอ้อยู่พี่โจ้ด้วย
อ๋อ
ช่างกล้องช่างกล้องอยู่ด้วยกันด้วย
แต่ พี่ต่อน่าจะถ่ายดีกว่า
<laughs> โอเค โอ้แล้ววันนี้ช่างกล้องเราเยอะนะ
ทั้งกล้องเยอะทั้งกล้อง
แล้วรูปเราจากไหนบ้างเนี่ย
รูปจะมีกี่รูปเนี่ย
พี่โจ้ พี่สอน
มึง กู
พี่ต่อ โอ้
เห็นหน้าจอเนี่ยมีอยู่ประมาณไม่ถึง30รูปเนี่ยไม่เปลี่ยนไปไหนด้วย
เขากำลังอัพโหลดอยู่นะครับ
ครับตอนนี้เวอร์ซุสนำไปแล้ว1-0นะครับ
ครับผม อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวอยู่อีก7คู่นะฮะ
โอ้กูกลับแล้ว
<laughs>
เมียก็โทรตาม อะไร
ใช่ครับ
ฮะ เขาพากันปลาปลามึงถามว่ากินข้าวที่ไหน
โอ้โห
มึงก็เหมือนโอ้โหเด็กน้อยเนาะหิวข้าวแล้วงองแงอ่ะ
โอ้จริง โอ้มันว่ามึงอาเฮียเว้ย
อะไรนะ
มันว่ามึงอาเฮีย
ไม่รู้กูไม่รับหรอกกูไม่ใช่คนจีน
ถึงผมจะอาเฮียผมก็มีพวกนะ
ใครฮะ
ก็พวกอาเฮียเนี่ย เนี่ยพวก
อันนี้ มียาดมไหมมียาดมไหม ไม่เอาเหม็น
เอ้า
เอายิงโอ้โห แต่ถามก่อนสยามใช่ไหม
สย
สยามอะไรลมใจไม่ใช่ที่เขายิงกับไอ้ร่วมกตัญญูนี้ป่ะ
ามกลการ เด็กเก็บบอลเลยนะ
เด็กเก็บบอลนะฮะเก็บเลยนะครับเพราะมันไม่งั้นทีมแพทย์สนามเราจะไปเก็บให้ลูกเขานะฮะเอาไป 7-8 ใบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ โอ้โหไม่ใช่ฮะ เก็บละคืน โอ้
อะ
ทหารกลับค่ายแล้ว
ทหารกลับไปแล้วเมื่อกี้เคลี้ยงเก้าอี้อย่างเงี้ย
ทหารนั่งบนโอ้โห
นู่นไปอยู่กับเซปอสที่โรงแรมนู่น
เสียบอสนะครับสุดยอดครับ นะ
เอาครับลูกนี้แหมพี่ว่าลิเวอร์พูลนี่น่าสงสารจริงเพราะว่าไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วนะครับพี่เขาเจ็บด้วย นะครับก็ต้องฝืนเล่นกันไปนะครับเพราะพวกเราก็เปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ พี่โจก็ลงไม่ได้เลยเพราะว่าโจอาร์เซนอลนะครับ <laughs> เอ้าหลุดแล้ว
หลุดก็
ลูกนี้ยัง
ไม่ใส่ให้ดีๆวะหลุด
หลุดกระดักมันหน้าไป
อ๋อ
นี่ดีครับไม่ได้ครับล็อบบี้โฟลเลอร์ครับ ขึ้นมาครับอยู่ที่นี่ครับฮอลแลนด์ครับ
อยู่ที่ฮอลแลนด์
เอาหลุดเหมือนกันครับ
เอายังไงฮะ เวอร์สุดครับจะลูกที่สองได้ไหมหลุดไปลูกนี้ยิงไม่โอ้โหครับแพ้กลับมายิงลูกนี้โอ้ ใครยิงฮะ
โควิดฝอย
ฝอย ทอง้
โอ นี่ครับผมบอกครับนี่คืออดีตทีมชาติไทยครับ
มึงก็ชี้แหมส่งมาให้กูเล่นกูก็ไม่กล้าเล่นไม่สนิท
นี่ครับ ฮะ
อะไรฮะ
อยู่ไหนอะ ผมให้คุณนะผมให้คุณไป อะไรคืออะไรงงอะคุณแกอะไรอะ ไม่รู้ครับผมไม่รู้ใครเจอครับ
อ๋อใครเจอกุญแจมาบอกมาดามอ้อมนะว่าหล่นตรงไหนฮะ
แจ็คเจอ
อ๋อแจ็คเจอไอ้แจ็คมันเอาไปซ่อน
อ๋อสุดยอด
แจ็คเดินหาอยู่ตรงนี้
ครับ คุณแจ็ค ผลงานครับ
อะไรนะพี่พูดออกมาเลยผมเดี๋ยวมันหาว่าผมใส่ร้ายมัน <laughs> อ่ะ
ปีนี้คุณแกหายแล้วปีแล้วอะไรหาย
ห้องหาย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกว่าจะหาเจอห้องเลย <laughs> ใครไม่รู้ว่าไป
เหลือเชื่อ
เขาพูดเล่น
รุนเล่น
เว้ยไอ้แจ็คเอาเมียไปเก็บดิ
ห้องไม่หายครับปีแล้วข้าวโพดหายครับ ปีนี้อะไรจะหายครับดูครับ แก้หาย หายไปครับบอลตรงนี้ครับอยู่ที่
อยู่ที่ใครอ่ะ
เขาครับ ตีมาครับ ไปได้กับฝา โอ้ที่ป้ายไวๆยังไม่เก็บเลยครับป้ายเต็นท์ยังไม่เก็บเลยครับ
ใบยังไม่เก็บเดี๋ยวเขาเก็บของเขาเอง
ใครอยากได้เก็บเอาเลยครับนะครับ
เฮ้ย ใบมาเก็บเต็นท์ดิไอเต็นท์ที่เราพากเนี่ย
นี่พูดนะเราข้าได้ไวๆร้อนๆสักคนละถ้วยนะ
โอ้ปีที่แล้วนี่ไวๆใจดีมากนะให้กินแบบหลายถ้วยมากเลย
เอา
ยังไงฮะ
โกวิสวยทอง โอ้โหเก่าครับ ยังไม่ผ่านครับ ยังอยู่ที่สันนิหูเปียครับ เบเข้ามาครับเดินกลางครับ ให้กับทีเพชรเจลาครับ
นี่ลูกนี้ลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลให้ย้อนหลังไปไม่เป็นไรครับมีตัวซ้อนกันมาเบอร์19เบอร์19นี่ตัวจี๊ดจากทีมลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลยิงได้ไหมยิงได้ไหมโอ้โห
โอ้โห
ผู้รักษาประตูเวอร์สุดนี่เหนียวจริงๆ
นี่ โอ้ครับติดครับ แล้วจะได้โต้กับบาแลกกันแล้วแลกกันแล้วครับนั่นนะครับพี่ว่าครับใครจะดีประกัน
แลกกันได้เปล่าใส่กันได้เปล่ามึงดูดิ
ไม่ใช่เสื้อผ้า
อ๋อ
พ่อกับลูกเล่นด้วยกันเอาเลยพี่น้องครับพ่อกับลูกเล่นด้วยกันเล่นไปเลยสองคนพ่อลูกสองคนพ่อลูก
ลูกนี้ไม่ล้ำหน้ายิงลูกที่สองได้ไหม
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
เอ้ยลูกที่สามลูก
แล้วก็เรียบหลอกโอ้โห
ล็อก โอ้
โหดร้ายจัด
โห เอายิงลูกที่ 3-0 โก
โอ้โห โกโก
โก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 
โก โกโกโก โอ้หลอกขนาดนี้ โอ้วัวสุกครับ โอ้นี่อาชีพเดียวกันนะหลอกขนาดนี้ โอ้โหดีนะไม่หลอกออกตาการครับ โอ้เจ็บ
นี่คิดดูที่
ลูกนี้เจ็บจี๊ดเลยครับ
หลอกผู้ชายด้วยกันขนาดนี้จะหลอกผู้หญิงขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
วันนี้ก็
อ้าว
โอ๊บเจ้าเขาไม่พร้อมไปก่อนไอ้เต็งหนึ่งอะพร้อมไปก่อน <laughs> พร้อมไปแดกเลย
เราดู ไอ้ กูรู้แล้วบอลอยู่ไหนอะไอ้สัตว์บอลอยู่นี่สองลูก ไอ้หิวหิว
ท้องมัน
หิวหิวโอ้หิวไอ้สัตว์ โอ้หิว
ยิง <laughs> เมื่อกี้บอกพี่ไปก่อนไหมไปกันสองคน
โอ้
พอแจ็คมาบอกอยู่กับพี่แจ็คกันยาว
ใครเพื่อนมึง เอ้าเป็นไงครับเจ็บ
โอ้ถ้ากลัวฝนไม่ต้องออกไปรับเขาหรอก
โอ้โหน่ารักมาก
อ๋อมีสเปรย์
พ่ น โอ้โหพี่ก็เจ็บมือครับพ่นขาครับ
เจ็บขา
เจ็บขา
เขาเป็นตีคิว
ตะเคียว นี่ครับ
พี่เอาใบก้อนไปฉีดขาเขาทำไมอ๋อ
ไม่ใช่ สเปรย์ครับดูครับเจ็บหายไหมครับหายไหม ไม่หายไปฉีดที่บ้านได้นะครับ เจ็บใจครับ
แว่น
ทำไมไม่
อันนี้แว่นสายตาของใครครับ แว่นสายตาของใครครับ กรอบดำนะครับกรอบดำ ใช่แว่นสายตาจริงด้วย
และเลน นะเลน
เลนไม่มี
ยาวหรือสั้น
น่าจะยาว มองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ลิเวอร์พูลต่ออยู่3
อ๋อ
ลูกครึ่งนะครับ
โอ้โห ต่อสกอร์บอกต่อคนด้วยครับ
เอาลิเวอร์พูลยิงแล้วเอาแล้ว
เอา มาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
โอ้โหนี่เหลือเชื่อครับตัวน้อยฝ่าครับ10 ตัวยิงได้ครับ
10 ตัวยิงได้
โอ้โหเหลือจะเชื่อครับพี่น้องครับ ลิเวอร์พูลอยุธยา โอ้โห จากการยิงของ ใครอะ
จินจุ้ง พี่ต้นไพศาล
พี่ต้น นี่ครับ
บางกะดีสวนอาหารที่อร่อยที่สุดในอยุธยา
โอ้โหเข้าทางเลยครับ
อ๋อในปทุมธานีเอากูไปอยุธยาไหมวะ
ประกาศขนาดนี้ครับพี่ครับพี่ต้นครับ มี200เนี่ย โฆษณาขนาดนี้นะครับ อยุธยาที่สู้ร้านแป้งฝุ่นไม่ได้ครับแป้งฝุ่นอาหารดีครับ
อะไรนะ
แป้งฝุ่นอาหารป่า
มันเอาหนูบ้านมาผัดให้มึงกินเนี่ยนะ อ๋อ
โอ้สุดยอดครับ
อ๋อ
โอ้มีครบเลยครับ
ไอ
พี่ต้น โอ้พี่ต้นครับเป็นคนที่ทำ
ทำไฟสนาม
ธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอล
ทำไฟสนามอยุธยาที่ดับอ่ะ เขาเป็นคนทำดับ
ฝากไว้ครับพี่น้องครับใคร
เป็นรับเหมานะเป็นรับเหมา
จะรับเหมาครับใครจะติดทำสนามบอล
ทำหนามบอลทำ
ไปหาเจ้าอื่นนะครับ
เอาไม่เอาหาพี่ต้นเรา
ไม่ว่างครับงาน
ยิงแล้วนี่โอ้โหเป็นดาวยิงสูงสุดของอยุธยาเขานะครับ
เอาแล้วครับเบียร์ภูมาหนึ่งคนแล้วครับ
สูงสุดในวันนี้
โอ้โหนี่ครับเบียร์ภูครับ เอาเด็กอาร์นอนมาลงครับ
นี่เอาแล้วครับ เป็นคนดีมีน้ำใจครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้เล่นนะฮะมัวแต่ถ่ายรูป
นี่ คนนี้แหละครับ ที่มาเช้ายิงไปหนึ่งลูกแต่ว่าหลุดไป6 ลูกครับ ยิงไปลูกเดียว
มึง ไม่น่าอวยเลย
โอ้ ผู้จัดการทีมของอยุธยา อ๋อเขาเรียกว่าเอเย่นนักบอลเอเย่นนักบอล
เอเย่นนักบอล
มาดูนักบอล
เอเย่นอะไรไม่รู้นักบอลมีเป็นมัดๆเลย
เอ็ดเวิร์ดนะครับ
ยังไงครับแหมไม่มีใครตอนนี้3-1ทีมอยุธยาลิเวอร์พูลอยุธยานี่เขาตีไข่แตกได้แล้ว นะครับผม
ฮัลโหลเอ็ดเวิร์ด my friend
กูไม่มีเพื่อนหน้าแบบเมือง
ชอบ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  ชอบชอบ
เนี่ยกูได้หาหลายดอกแล้วนะวันนี้ นี่พวกเราพูดนี่แดกถ่านไปกี่ก้อนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ครับ
ฮะ บอกเขาเลยพี่ครับถ่านหมดครับถ่านหมดครับ
ไม่เป็นไรกูมีทานอยู่
อะไรนะ อ๋อไอ้ที่ขึ้นไป4มันนั้นน่ะ แม่งขโมยไปใส่ถ่านนาฬิกาที่บ้านมันนาฬิกาตาย มีหน้ากูเห็นเขาหาอยู่นะมันหายไปไหนวะอ๋อมึงนี่เอง <laughs> เจอแล้วครับคนขโมยถ่านนะครับผมไอ้สังนี่เอง เอาฟุตบอลไปกี่ลูกแล้วบอก15 ลูกเลยเหรอ <laughs> ครับผม ตอนนี้ลิเวอร์พูลบุกขึ้นไปอีกแล้วหลุดอีกแล้วลิเวอร์พูลจะลูกที่2ได้ไหมโอ้โห ยิงสูงไปไหนเนี่ยโอ้โห เจ้าของสโมสรบอกเดี๋ยวอีกทีหนึ่งนะ
เมื่อกี้นี้เรียกว่า ดาวยิงสูงสุดนะครับ
ครับผมก็จบจากคู่นี้เราก็จะไปรับประทานอาหารกันนะครับ
ครับ ครับผม
ก็บ้านใครบ้านมันนะฮะ
ไม่ใช่
เอาไปที่ไหนนะแพนด้า
เราจะขอเลี้ยง แพนด้า
อะไรนะเจ๊
โฮมเต
โฮมสเตย์
ครับ
นะครับก็ search ไปหาฮะ จริงไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ นะครับผมก็ กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกทีมนะครับที่มา ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้งานส่งต่อให้น้องนะครับ
ครับ
เป็นครั้งที่2ครับของมาดามอ้อมและคุณแจ็คธันวานะครับจัดที่สนามกลีบบัว
ครับ
นะครับก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับที่มาช่วยพวกเรานะทีม AllStarKan ในวันนี้นะครับผม ต้อง
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณด้วยนะครับผมวันนี้นะครับถ้าเกิด เขาเรียกว่า ไม่ประทับใจหรือว่าทำอะไรไม่ถูกก็ต้อง ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผมนะครับเรื่องเวลาเรื่องอะไรปีหน้าเราก็จะบริหารเวลากันให้ ดีกว่านี้นะครับต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับผม
Hello, my friend.
เข้าใจว่าหลายๆทีมนะครับที่มาไกลก็อยากจะเตะนะครับวันนี้ก็
How are you?
ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็ขอบคุณด้วย
อะไรนะ เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ด
โอ้ยเขาให้กล่าวขอบคุณมึงก็
พูดไทย อะไร speak ไทย ฮะ speak ไทย สักนิดนึงไม่ได้
แต่หน้าคล้ายมึงเหมือนกันนะสั่งอะ
พูดไทยไม่ได้
อ่ะครับผมทั้งหมดในวันนี้ก็ขอขอบคุณมาจากใจจริงนะครับทุกท่านทุกทีมเลยนะครับผม
โอ้ยดำ
อ่ะมาดูครับตอนนี้ ลิเวอร์พูลตีไข่แตกไปแล้ว
โอ้นี่ครับเอฟเวิร์ดนี่
นะครับพี่ อุ้ยแมนยูนำอยู่ 1-0 แมนยูนำนี้
เคยเล่นสโมสรอะไรสโมสร บอล
เออแมนยูนำไปแมนยูนำ
สุโขทัยลพบุรี เจ้ามาตะไซ เป็นคนไทย
คนไทย
เป็นคนไทย นี่คนไทยไอ้นี่คนตาย
โอ้คนตาย
นี่
ชอบ
ฝรั่งชอบกูคนละ
ดูแล้วหน้ามันกูกัน
เออหน้าเหมือนมึงนะ
เพื่อนกัน my friend
เออ
พูดไทยได้นิดหน่อย ที่เหลือพูดอะไร อังกฤษไม่ได้เลย
แบดาชัด
อะไรนะ
พูดไม่ได้แบดาชัด
พูดไม่ได้แต่ ถ่ายเราหน่อยอ่ะ ใช้ทุกคนเลยว่ะ ไม่รู้ยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย <laughs> เอ้าลูกที่สี่ยังไงครับเวอร์ซู โก โอ้โห โอเคครับก็หยุดการใช้เสียงไว้ณเท่านี้แค่นี้นะครับผมก็ วาจาใดไม่สุภาพกับขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับปีหน้าฟ้าใหม่เจอกัน โครงการดีๆแบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ
แบตหนูก็ชาร์จไม่เข้าสักที พี่วรุษแบตเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่6 โมงมันยังไม่ขึ้นเลย
ต้องเปลี่ยนที่ชาร์จ
ฮะ
เปลี่ยนตัวชาร์จใหม่
ก็หนูคุยโทรศัพท์กับพี่อยู่นี่ไงเลยชาร์จไม่เข้า เนี่ยจะเป็นเงินค่าของเทศบาล มีบ่นอยู่ได้ยินไหม
จานเป่าหมดเลยเฮีย บอกกรรมการว่าเป่าหมดได้แล้ว งูอยู่ในกอไผ่
มีเงินแค่นี้แหละ มีอะไร ไม่ได้ทำ TikTok แล้วไม่ชาร์จ หยอกเด้อหยอกเด้อ หยอกเด้อ โอเค
มุมมองภาพชัดระดับ 4K ภาพแอคชั่นคมคมหล่อหล่อเท่เท่ทั้งบอลลีกบอลถ้วยก็มีครับเพ่มาที่แฟมสตูดิโอรับจบไม่มีเทแฟมสตูดิโอแฟมสตูดิโอมี photo and live streaming มุมมองภาพชัดระดับ 4K ภาพแอคชั่นคมคมหล่อหล่อเท่เท่ทั้งบอลลีกบอลและถ้วยก็มีครับเพ่มาที่แฟมสตูดิโอรับจบไม่มีเทแฟมสตูดิ